สวัสดีครับ ผม Teerasej จิรพัฒน์ชาญเดช วันนี้เราจะมาดูกันครับว่าวิธีการจะสร้างโปรเจกต์ iOS Application นะที่จะใช้ PhoneGap พัฒนาบนเครื่องของเราเนี่ย เราจะมีวิธีการทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้องมีโปรแกรมแล้วก็ไฟล์ที่จำเป็นในการสร้างตัวโปรเจกต์ซะก่อนนะครับ ไฟล์หนึ่งที่ไม่สามารถพลาดได้เลยก็คือ XCode นะครับ โดยคุณสามารถดาวน์โหลดได้จาก Mac App Store ที่อยู่ในเครื่องของเรานี่เองนะครับ โดยขณะที่ผมอัดวิดีโอนี้อยู่ ก็คือเป็นเวอร์ชัน สี่จุดห้าจุดสอง พอทำการดาวน์โหลดมาติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เข้าไปดูนะครับ ให้ชัวร์ว่าใน Preference และในส่วนของดาวน์โหลด Component ส่วนที่เป็น Command Line Tool เนี่ยต้อง install นะครับ ถ้าเกิดคุณทำการดาวน์โหลด XCode มาครั้งแรกเนี่ย มันอาจจะยังไม่ถูก install นะครับ ก็ให้ทำการกด install ไว้ เพราะว่าส่วนนี้จำเป็นต่อการทำงานของ PhoneGap ของเรานั่นเองครับ หลังจากที่เราทำการติดตั้ง Command Line Tool แล้ว ให้ทำการดาวน์โหลดนะครับ PhoneGap เอส ดี เค นะ หรือที่คุณอาจจะรู้จักในชื่อของ Apache Cordova นะครับ พอดาวน์โหลดมาไว้ในเครื่องแล้วเนี่ย ก็ให้ทำการ unzip ออกมานะครับ ซึ่งไฟล์ที่จำเป็นต่อการทำงานของเราเนี่ยจะอยู่ใน libs แล้วก็ชื่อว่า iOS นะครับ ให้ทำการ copy นะครับ ไฟล์ที่อยู่ในโฟลเดอร์ iOS เนี่ยมาไว้ในเครื่องแยกเป็นโฟลเดอร์ต่างหากนะครับ โฟลเดอร์นี้คุณไม่ควรจะย้ายไปย้ายมาบ่อยๆ ยกตัวอย่างเช่นผมจะทำการ copy ทั้งหมดนะครับ มาไว้บนโฟลเดอร์ชื่อ PhoneGap iOS ที่ผมสร้างเอาไว้บน Desktop ของผมเองครับ จากนั้นก็ทำการวางไปนะครับ ซึ่งหลังจากนี้เราจะทำการสร้างโปรเจกต์ iOS Application ที่เหมาะสมกับการทำงานด้วย PhoneGap จากที่นี่ครับ ขั้นตอนการสร้างก็คือ การที่เราทำการนะครับใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า Terminal นะครับวิธีการก็ง่ายๆครับทำการลากนะครับโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า bin เนี่ยมาวางไว้บน Terminal Icon นะอย่างผมนี่ผมเอาตั้งไว้อยู่ในแถบของ Dock Bar เลยครับพอวางเข้าไปปุ๊บก็จะขึ้นเป็นหน้าต่างมานะครับ ตรงนี้เราต้องทำการคีย์คำสั่งเข้าไปเล็กน้อยนะครับ แต่คำสั่งไม่ยากเลย เพื่อทำการสร้าง iOS Application Project ขึ้นมานะครับ ก็ create นะครับ ข้อมูลชุดแรกเนี่ยก็คือที่อยู่นะครับของโฟลเดอร์ที่จะให้ตัว PhoneGap เอส ดี เค เนี่ยสร้างขึ้นมานะครับ อย่างเช่นในที่นี้ผมจะสร้างไปที่ Desktop นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อ hello ThaiADC นะครับนั่นก็คือชุดแรกคำสั่งตรงนี้นะครับจะเป็นการสร้างโฟลเดอร์ชื่อ hello ThaiADC ขึ้นมาบนโฟลเดอร์ desktop ของผมเอง ตัวที่ สอง ก็คือ App ไอ ดี นะครับ เวลาที่คุณสร้าง App ไอ ดี บน iOS Developer Portal เนี่ยเราก็สามารถที่จะเอามาระบุในนี้ได้ อย่างเช่นของผมเป็น com Teerasej นะครับ hello ThaiADC ตัวที่ สาม นะครับ ก็คือชื่อของโปรเจกต์นั่นเอง ตรงนี้ผมก็ขอใช้ชื่อเดียวกันนะครับ จะได้ไม่เกิดความสับสน Hello ThaiADC นะครับ ก็จะเห็นว่ามีชุดแรกนะครับ ชุดแรกนี้ก็คือโฟลเดอร์ที่จะสร้างโปรเจกต์ ชุดที่ สอง คือ App ไอ ดี ชุดที่ สาม ก็คือชื่อของโปรเจกต์นั่นเองครับ และกด Enter ครับ พอกด Enter แล้วไม่มี Error นะครับ นั่นคือการสร้างตัวโปรเจกต์เนี่ยเสร็จสมบูรณ์ ซึ่งถ้าเกิดเรามาดูในส่วนของ Desktop นะครับ จะเห็นว่ามีโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Hello ThaiADC เพิ่มขึ้นมาอย่างที่เราต้องการ ให้ดับเบิลคลิกเปิดดูในโฟลเดอร์นะครับ ก็จะเห็นว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นการสร้าง Xcode Project นะครับสำหรับการพัฒนา iOS Application โดยคุณจะเห็นว่าจะมีโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า World Wide Web นะครับ โฟลเดอร์ที่ชื่อ World Wide Web ตรงนี้จะเป็นส่วนที่คุณสร้างแอปพลิเคชันของคุณนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็น ซี เอส เอส JavaScript เอช ที เอ็ม แอล จะมาอยู่ในส่วนนี้นะครับ นึกง่ายๆ มันเหมือนกับ Web Root นั่นแหละครับ เวลาที่คุณนำตัวเว็บไซต์ขึ้นไปบนเซิร์ฟเวอร์ แต่นี้เราเอามาไว้ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า World Wide Web แทน ให้ทำการดับเบิลคลิกนะครับ เปิด Xcode Project ขึ้นมา ก็จะเห็นว่าทุกอย่างนะครับเหมือนกับเป็นการสร้าง iOS Application Project แบบธรรมดานะครับ แต่การที่เราจะสร้างให้เหมาะสมกับ PhoneGap นะหรือว่าที่เราเรียกกันในชื่อของ Apache Cordova เราก็จะทำด้วยวิธีนี้ มาลองดูกันครับ ก็จะเห็นว่าในนี้นะครับจะมีโฟลเดอร์ World Wide Web โผล่ขึ้นมาด้วยนะครับ เพื่อให้ให้คุณแก้ไขได้อย่างถนัด ที่มาลองดูกันครับนะอย่างใน Xcode ของผมเนี่ยเวอร์ชันล่าสุดจะเป็น iOS หก นะครับ ซึ่งจะเป็น Simulator นะเป็นแอปพลิเคชันจำลองเหมือนกับเราทำแอปจำลองไว้บนเครื่องเรานะลองทดสอบใน iPhone หกจุดศูนย์ Simulator นะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นชื่อโปรเจกต์ของผมนะ จากนั้นกด run ครับนะมันก็จะทำการ compile นะครับ Build succeed อ่านะครับ ก็ขึ้นมาแล้ว อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างนะครับว่า แอปพลิเคชันเวลาเอาไปรันอยู่บน Simulator นะครับ ก็จะเห็นว่าออกมาเป็นแบบนี้ ก็น่าจะเห็นนะครับว่าขั้นตอนการพัฒนา Workflow ในการสร้าง iOS Application Project สำหรับใช้ PhoneGap ใช้เว็บ ใช้ HTML CSS JavaScript พัฒนาเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงครับก็ขอให้มีความสุขนะครับ แล้วเจอกันในวิดีโอตัวหน้า สวัสดีครับ